หิวว่ะกินอะไรดี
กินตีนไหมล่ะ
ไปกินข้าวครับ
ข้าวขาหมูข้าวขาหมู
วันนี้มึงลุกขึ้นมาดีดิ มันคือร้านชื่อว่าร้านอะไรวะพวกมึงเคยไปกินไหมไม่เคย
กูจำชื่อร้านไม่ได้
แต่รู้ว่ามันเป็น
บุฟเฟ่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยว
จะไปกินวันนี้เป็นวันหยุดกินได้ไอสัตว์ Fuck you
มันกูแต่งตัวชิวอย่างไร
เอาวันนี้มันหยุด แต่กูชิลนะแต่กูหล่อไงกูก็เลยแบบดูดี
โอเค
เคหน้า
เมื่อไหร่ก็จะได้ขาตั้งกล้องวะ
คนนี้ชื่อโฟกัสนะ
รอก่อน โฟกัส เอาหญิงอะ
วิ่งไปนอน
83 83มึงเห็นเด็กมั้ยอยากขับเด็ก
ไม่ร้อน เธอเมื่อวาน
แต่ถ้าแล้วอย่างนี้เห็น
เธอ ไม่ร้อน
มันอยู่ไกลจากตรงนี้หรอวะ
ไอสัตว์ขับไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ยตรงไปควายเดี๋ยวก็ถึงไอ้เหี้ยกว่าจะไปชัดเจนแล้วนะไอ้สัตว์
แล้วมึงจะด่ากูทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
บอกอยู่ว่าอยู่ตรงข้ามมอ
กูไม่รู้
มึงขับไปมึงเลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องถาม
เออ เหี้ยเดี๋ยวพาล้มแม่งเลย
ตรงไปนะมึงไม่ต้องเข้าอุโมงค์ไอ้สัตว์
มันอยู่ตรงข้ามมอใช่ปะ คน
จอดรถแล้ว
จอดไปสุดแล้ว
อาจารย์เท่าไหร่ตา
มันต้องใช้จานมัน ตัก แม่เธอ
เราตักมาให้กูด้วย
สั่งครับพี่
ส่งไม่ได้หรอ
สั่งให้แล้ว
เราจะเป็นกินแบบกินเยอะหรือว่ากินเร็ว
กินเยอะ
เออว่าถ้ากินเร็วกู
เรื่อยๆ ฉันคุยกูหล่อ
คำพูดนี้ไม่น่าออกจากปากเลย ติดไงวะเพื่อนติดดิ
มึงอย่างโง่
ไป
นี่กินกี่จานครับ
สาม
อุ้ย สามจานเลยเหรอ
สามคำ พูดดิพูดเป็นตัวอย่างที่มึงชอบพูดพูดเหมือนพูดมากปกติ
ไปแดกกัน
ไอ้เหี้ยตากล้องแม่งแดกก่อนกูแล้วเป็นไงวะอร่อยมากเนี่ย
อืม
ไอ้ทำลองกินดิ พอละ กินหน้าหมูอ่ะ
มันเห็นจังเลย ไม่ไปอะไร
อร่อยนะ มึงว่ามึงกินได้กี่จาน
ก็จานเดียว
โม่มึงนี่อ่ะ หนังอร่อยวะ
ลองปะ ได้ปะไม่เอามึงบอกเขาไม่เอาหนังเหรอ
เขาเอาให้กู พวกมึงบอกลอง ลองอร่อยนะ
Target locked.
ไปคอนเทนต์ใช่ไหมล่ะ
มึงตบกูทำไม
เปล่า
มันไม่ต่างจากกูหรอกไอ้เหี้ยมึงเป็นเขียวดิไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาร้องเรียนหรอกมึงเคี้ยวเหมือนกูแหละ สะทุนหมา
กูอ่ะ
เออ อืม มา
หน่อยกรอบบลูทูธอ่ะ
บ๊ายบายเหี้ย
แบบที่มึงทำ ไม่เข้ากับมึงหรอกเพื่อน มึงต้องทำแบบนี้เลย ต้องแบบนี้ เนาะ ว่าการกินข้าวตอนเราไปเดทอ่ะ มึงว่าสำคัญป่ะกับท่าทางการกินเขาเรียกว่าพฤติกรรมการกินเราอ่ะ
ครับ
คือเราต้องแอปป่ะ
ไม่มึงตอบกูก็บอกผู้หญิงอะไรกูจะทำให้เนี่ย
คือเราต้องแอปมึงแอปนะ
ก็ไม่ได้ถึงแอปขนาดนั้นแต่ก็ ไม่ได้แบบมุมมาหรอกแต่ที่แปลกอยู่แล้วนะ
มึงจะบอกมึงมา ถ้ามึงมามันต้องแบบอย่างนี้เลยครับ แต่มึงดูกูแดกกูแค่กินคำใหญ่
ดูดน้ำให้มึงนะ
มึงตักให้กูเท่ามึงปะ สามพันปีเหรอ
แล้ว มึงจะบอกว่ามึงเก่งที่มึงกินหมดกับพวกกู
ของกูมึงเยอะเหรอ
อันนี้คือไข่วายเปิด รูปขาวดำ พ่อ แล้วบนซ้ายบนขวา
อืม
ไม่ใช่นี่กู กินได้หมดกินได้หมดดีอ่ะ กินได้หมดทุกเม็ด อยู่กัน ก๋วยเตี๋ยวมันก็ พิเศษให้บอก
เออลองหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เหี้ยพริกยังเผ็ดเลยวะ
มันแดกที่อะไรอ่ะ ฮะ
เออ
เสียว
จานที่สอง
พูดดังๆดิ พูดดังๆเสียงดังๆ
ดัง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  อันที่สองนะ
อะไรสู้ๆเหรอสู้ๆเหรอเหี้ยอะไรเออมันต้องอย่างนี้สองเหี้ยนี่สู้ๆ กินนะถ้ากินต้องกินเยอะๆคำแนะนำสำหรับคนที่เล่นกล้ามนะครับอยากให้คำแนะนำอะไรกับคนที่เล่นกล้าม หนึ่งคำแนะนำ
ไม่มีอะครับ
คำแนะนำครับกินอย่าแดก
ตืดตืดตืด
อย่าแดกเหมือนไอ้เหี้ยนี่นะครับผมเพราะไอ้เหี้ยนี่แม่งแดกเยอะชิบหายแดกเยอะเหี้ยเหี้ยครับนึกว่าแบบ คนไม่ได้กินข้าวมาประมาณ3 วัน ขอบคุณนะครับ เขาเรียกว่า ลายมือ ลายมือหมอ Number two อีกจานหนึ่งเราอาจจะเอาแค่ ข้าวทัพพีเดียว
เติมอีกปะ คิดว่า
ฮะ
หรือว่าเติมหรือว่าพอแล้วจานครับ
ไม่รู้อะ พอเลย
ไม่รู้คือไม่เติม
ที่ว่าเขากินข้าวแกงไปแน่นอนเลยเนี่ย กูเลยแน่นมากตอนนี้
พุ่งกัน เพราะว่า กิน ร้อนร้อน ร้อนร้อน
กลัวถ้าเกิดเราถ่ายกันตั้งแต่ตอนนี้เราเป็นตีน้องกันสามคนกูมึงกับฟาวกลัวไม่เคยเฮี้ยกันนี้นั่งมองกัน นั่งมองกันอย่างเงี้ย
ไอ้ฟาร์มอย่างเงี้ย ว่าหันมาแบบไอ้ฟาร์ม ไอ้ฟาร์มไม่กินเลยไอ้ฟาร์มอย่างเงี้ย ไอ้เต่าก็ แล้วก็ขำ แล้วก็พูดกันทำไงดี
ไอ้เหี้ยฝากกลัวแต่โดนปรับอะไอ้เหี้ยจะโดน
อืดแล้ว
หมดยัง กูอิ่มแล้ว
รักกูไหม
มันให้ข้าวหมา ไอ้เหี้ย
อ๋อ เอาไว้ก็เจอไอ้แบบปุ๊บเหลืออะไรอย่างงี้ หัวหอมจริง
ไม่ได้
กูคิดหนักเพราะอะไรวะอันนี้มันเป็นมัน
เฮ้ยกูเอง
เฮ้ยให้มันอยู่
กดไป
แม่กูกินมันเลี่ยน
ชิ้นนี้
ไปกูหมดแล้วนะเหลือพวกมึง
กูกินคลีนกูต้องกินคลีนด้วย เริ่ม มันนี้ให้เต็มเท่าไหร่ 2 เต็ม 10นะครับ 2 เต็ม 10
บอกว่า
เดี๋ยวไปสั่งน้ำก่อนครับผม นี่ ต่อ มีสมาธิ มีสมาธิ
เพื่อนมึงจะเป็นบ้าเนี่ยรัก
ข้างซ้ายข้างขวาช่วยเท อยู่เฉยๆข้างขวา เออ